สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ATV BKK กันนะครับ วันนี้มาพบสาระดีๆ เกี่ยวกับรถ Polaris นะครับ XP 850 นะฮะ ตัวนี้นะครับรถมีปัญหานะครับคือนะครับเกียร์รูดนะฮะเกียร์รูดจะเป็นเกียร์ ตัวคันเกียร์นะฮะรูดเนื่องจาก ระบบคลัตช์มีปัญหาลูกค้าก็ดันเต็มที่เหมือนกันนะครับก็ดันฝืนใช้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้ ตัวนะฮะ ขาเกียร์อลูมิเนียม รูดนะฮะรูดก็ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้นะครับ ในส่วนของคลัตช์นะฮะในส่วนของคลัตช์ก็ สายพานนะครับ เสียเลยนะครับ สายพานเนี่ยฮะ คือแหว่งเลยนะฮะแหว่งและไหม้เลยนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์นะฮะ มีปัญหาหมดนะฮะโดยเป็นตามดนะฮะเป็นตามดเป็นสนิมครบคันเลยนะครับ สายพานนะฮะ ก็นี่คือสภาพสายพานนะครับ ก็สภาพก็จะ โดนกินไปค่อนข้างเยอะนะฮะโดนกินไปค่อนข้างเยอะอันนี้คือสภาพชามนะฮะก็ไม่เหลือเหมือนกันนะฮะ บูทต่างๆพังหมดนะฮะบูทต่างๆลูกปืนวันเวย์นะครับไม่เหลือนะครับพังหมดนะฮะ ในส่วนสายพานนี่ก็ จากมี 100% เหลืออยู่ 50% ด้านล่างนะฮะในส่วนของด้านในนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อม เปลี่ยน part แท้ของ Polaris นะฮะโดยเปลี่ยนไส้ในทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนเป็น original นะฮะ ล้างหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Polaris แท้ๆนะฮะเราจะไม่ใช้ของ OEM นะฮะของเราจะเปลี่ยนเป็นของ Polaris แท้ๆเท่านั้นนะครับ ครับในส่วนของสายพานนะฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่าสายพาน ควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนดูง่ายๆนะฮะดูง่ายๆจาก ด้านนอกนะฮะลองบีบดูนะครับลองบีบดูมีการแยะหรือแตกหรือหักหรือไม่นะครับ ด้านข้างนะฮะมันจะมีความ มันวาวนะฮะ แล้วก็จะผิวจะไม่ เรียบนะฮะไม่เรียบเสมอกันหมดนะจะมีแบบว่าลึกบ้าง สูงบ้างต่ำบ้างประมาณนี้นะฮะดูจากด้านข้างประมาณนี้นะฮะ ก็ผิวเขาจะไม่เท่ากันนะฮะ ผิวจะลึกบ้างนะฮะแล้วสูงบ้างต่ำบ้างประมาณนี้นะครับ มาดูด้านสัมผัสด้านในนะฮะ เมื่อเราหงายสายพานนะฮะด้านในออกแล้วก็ บริหรือ เขาเรียกว่าแบะออกแล้วกันนะครับ พอแบะออกปุ๊บนะฮะด้านในนะจะเห็นความแยะของสายพานนะฮะคือสายพานนะครับ จะมีอาการร้าวนะฮะอาการร้าวตัวนี้อันตรายมากนะฮะ สายพานร้าวจะทำให้เวลาวิ่งนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะสายพานร้าว จะทำให้เวลาวิ่งในความเร็วสูงๆนะฮะถ้าสายพานขาดนะฮะสายพานจะเข้าไปฟาดกับ ตัว cover นะฮะครอบคลัตช์นะครับตัวพลาสติกนะฮะลูกนี้ราคา10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าบาทนะฮะสำหรับลูกนี้นะฮะ การดูแลรักษาสายพานตัวนี้ค่อนข้างมีความสำคัญค่อนข้างมากนะฮะตอนนี้ก็ยังโชคดีอยู่นะฮะลูกค้าเจ้านี้ก็ยังโชคดีอยู่ที่ว่าสายพานยังไม่ขาดนะฮะแต่สภาพสายพานนี่ถือว่าที่สุดของที่สุดก็ว่าได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ